เมื่อนี้นะคะเกดกสิมา สรุปตัวเลขนะคะให้ FC ฟังทุกสำนักนะคะที่เกดได้ไปหาแนวทางมาให้ FC นะคะเนาะ ก็มีทั้งหมดนะคะมีทั้งหมดยี่สิบห้าสำนักนะคะ อยู่ในคลิปนี้คลิปเดียวเลยเนาะค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดได้ เข้าไปเบิ่งนะคะในคลิป ของแม่เกดนะคะ ก็ บางคนก็บ่ค่อยเห็นปานใดนะคะบ่ได้เบิ่งละบ่ได้เบิ่งทุกคลิปนะคะท่านผู้ชมบ่ได้เบิ่งทุกคลิปนะคะก็เบิ่งคลิปนี้ก็ได้นะคะคลิปเดียวเลยนะคะทุกสำนักนะคะ เลขเด็ดเลขดังอยู่ในคลิปนี้คลิปเดียวแค่นั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม นะคะ ก็ คลิปนี้นะคะ FC นะคะก็อย่าเผลออย่าพลาดกันแล้วกันเนาะค่ะเพราะว่าเลขเด็ดๆทั้งนั้นนะคะจากช่องแม่เกดพาโชคนะคะ เดี๋ยวเฮาเข้าไปเบิ่งตัวเลขกันเลยเนาะจ้ะเนาะว่าสำนักใดบ้างที่เด็ดสุดเนาะค่ะท่านผู้ชมนะคะ อันดับแรกนะคะเป็นเลขของอาจารย์ลาว่านะคะท่านผู้ชมเป็นเลขของอาจารย์ลาว่านะคะ หนองคายนะคะ ขันบ่มีภายในสี่ตัวนี้นะคะ อาจารย์ให้มาเก้ามาสองมาสี่มาสามนะคะท่านผู้ชม ขันบ่มีภายในในสี่ตัวนี้นะคะห้ามซื้อเด็ดขาดนะคะท่านผู้ชม เสียดายเงินเนาะค่ะอาจารย์เพิ่นก็ได้กล่าวไว้เนาะค่ะเนาะก็อาจารย์เพิ่นจับให้เนาะค่ะมีเก้าสอง สามเก้าสามสองสี่เก้าสี่สองสี่กับสี่สามนะคะท่านผู้ชมนี่แหละค่ะตัวเลขของอาจารย์ล่าว่านะคะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเนาะค่ะเนาะ แล้วก็อันดับที่สองนะคะอันดับที่สองมานะคะก็เป็นเลขสูตรนะคะเลขสูตรล่างนะคะ ใครตัดเก่งลองเข้ามาตัดกันเลยนะคะนี่ค่ะเลขหลักสิบนะคะมีนะคะมีสองมีสามมีแปดมีเก้านะคะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะเลขสูตรเลขล่างนะคะผู้ใดตัดเก่งๆนะคะก็เอามาตัดกันได้เลยนะคะเลขของพ่ออินเฮ้านะคะเนาะก็เป็นเลขติดนะคะคันผู้ใดมักเลขติดนะคะก็มีสองมีสามมีสี่มีห้ามีหกนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าตัวเด่นนะคะตัวเด่นของ คุณพ่อนะคะมีอยู่สี่คู่แค่นั้นนะคะมีสามแปด แปดหก เก้าหก เก้าเจ็ดนะคะท่านผู้ชมนี่แหละค่ะเพราะว่า คุณพ่อคนขายหลักสองมานะคะมีสองศูนย์ สองสาม สองสี่ สองหก สองเจ็ด สองแปดนะคะหลักสามนะคะมีสามหนึ่ง สามสอง สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้านะคะ หลักแปดนะคะมีแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้า แปดหก แปดเก้านะคะ หลักเก้ามีเก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปดนะคะนี่แหละค่ะ ตัวเลขของคุณพ่อนะคะแคปหน้าจอไว้เถอะเบิ้งเนาะค่ะเนาะ ไว้เป็นแนวทางกันแล้วกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าเลขของคุณพ่อเพิ่นกับเขามาแล้วสองงวด ติดแล้วเนาะค่ะที่แม่เกดได้มาลงคลิปเนาะค่ะท่านผู้ชม แล้วก็เลขของไอซิดนะคะไอซิดเพิ่นไปเสี่ยงซิมซี่นะคะงวดก่อนนะคะไอซิดเพิ่นก็ได้มาห้าแปดนะคะท่านผู้ชมห้าแปด แปดห้านะคะ งวดนี้นะคะไอซิดเพิ่นว่าเพิ่นไปเสี่ยงเซยมซี่มาเพิ่นได้ศูนย์สองสองศูนย์นะคะท่านผู้ชมก็ให้ FC ไปพิจารณาเนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะตัวเลขของไอซิดนอนหน้านะคะ อันดับต่อมานะคะอันดับต่อมานะคะ ก็เป็น เลขของพ่อสีนะคะเลขของพ่อสีเฮ้านั่นเองนะคะท่านผู้ชมเลขวิ่งพ่อสีนะคะก็บ่เคยพลาดนะคะหนึ่งปีหลุดแค่หนึ่งครั้งนะคะเลขวิ่งนะคะของพ่อสีมีศูนย์มีเก้ามีหนึ่งนะคะ เน้นที่หนึ่งนะคะเน้นที่หนึ่งนะคะคุณพ่อกระจับไหมานะคะมีเก้าเจ็ดหกศูนย์เจ็ดหนึ่งเก้าสองนะคะ เด่นที่เจ็ดหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะเลขพ่อสีนะคะงวดวันที่สิบหกธันวาคมสองห้าหกสี่นะคะแคปหน้าจอไว้ทะเบิงเลยเนาะค่ะเนาะ ก็ต่อมานะคะต่อมานะคะ ก็เป็น ตัวเลขนะคะของคุณพ่อแต้มนะคะของของของคุณพ่อแต้มนะคะ งวดนี้นะคะคุณพ่อแต้มไหมาเน้นๆเลยนะคะท่านผู้ชม เลขหลักสิบกับหลักหน่วยนะคะบนล่างเลยนะคะ ไหมาแค่หกหางแค่นั้นนะคะงวดนี้นะคะหลักสิบของคุณพ่อแต้มไหมานะคะมีสามกับสี่นะคะหลักหน่วยมีหกมีเจ็ดมีแปด จับคู่ก็สามหกสามเจ็ดสามแปดสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดนะคะตัวเด่น มักส่วนโตนะคะของคุณพ่อแต้มนะคะมีสามหกกับสามเจ็ดนะคะแคปหน้าจอไว้บนทะเบิงนะคะเนาะพองวดที่ผ่านมานะคะเลขของคุณพ่อแต้มกับเข่าแปดสองนะคะท่านผู้ชมเข่าตัวตรงๆเลยนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ต่อมานะคะเป็นเลขของปู่สำนักสงฆ์นะคะ นะคะเลขของปู่สำนักสงฆ์นะคะปู่กับไหมานะคะสามหางนะคะท่านผู้ชมปู่ไหมา สามห้าศูนย์ห้าศูนย์สามห้าสามศูนย์นะคะเน้นที่ห้าศูนย์กับสามห้านะคะ นะคะแคปหน้าจอไว้ทะเบิ่งเลยค่ะนี่นะคะตัวเลขของปู่สำนักสงฆ์นะคะแล้วก็ต่อมานะคะเลขของเซียนประโคนชัยนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ งวดนี้นะคะเซียนเพิ่นกระไหมานะคะวิ่ง อันนี้เล่นได้ทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะค่ะท่านผู้ชม วิ่งศูนย์ เจ็ดสามนะคะ เลขวิ่งนะคะเด่นที่ศูนย์กับเจ็ดนะคะนะคะแล้วก็ตัวเน้นนะคะที่เซียนเพิ่นไหมานะคะมีสี่แปดศูนย์ห้าสามเจ็ด สามแปดนะคะ อันนี้เป็นตัวร่องนะคะสามแปดเป็นตัวร่องนะคะสี่แปดกับศูนย์ห้าสามเจ็ดเป็นตัวเด่นนะคะ แล้วก็เลขเพิ่มเติมที่เซียนไหมานะคะมีสองห้าห้าเก้าสองเก้าศูนย์หกนะคะ เลขสามตัวนะ เก้าสองห้าศูนย์สามหกเจ็ดศูนย์สามแปดสองห้านะคะ เน้นที่ศูนย์สามหกกับเจ็ดศูนย์สามนะคะนี่นะคะเลข เซียนประโคนชัยนะคะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยเด้อค่ะเนี่ยค่ะ ก็ต่อมานะคะต่อมานะคะเป็นเลขของพ่อใหญ่นะคะเลขของพ่อใหญ่เลขวิ่งนะคะที่ไม่เคยพลาดนะคะ เลขวิ่งงวดนี้นะเลขวิ่งงวดนี้นะคะ พ่อใหญ่เพิ่นก็ให้มานะคะ สองกับหนึ่งนะคะ เด่นที่หนึ่งนะคะ พ่อใหญ่ก็เลยจับคู่ให้นะคะมีหนึ่งเก้า สองเจ็ด สองเก้า เจ็ดหนึ่งนะคะ เด่นที่หนึ่งเก่านะคะคุณผู้ชมเนี่ยนะคะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเด้อจ้ะเพราะว่ามีแต่เลขเด็ดเลขดังทั้งนั้นเลยนะคะที่แม่เกดได้เอามา นำเสนอให้ เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะเป็นเพียงแนวทางนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ต่อมานะคะเลขของปูลมไส้นะคะงวดที่ผ่านมาเลขปูกับเขาหาแปดตรงๆเลยนะคะท่านผู้ชม งวดนี้นะคะปูก็เน้นให้นะคะเลขติดมีสามมีสี่มีแปดเลขวิ่งมีสามกับสี่นะคะ ปูก็จับคู่ให้แค่สี่ คู่แค่นั้นนะคะมีสามเจ็ด สามห้า สามเก้า สี่แปดนะคะเน้นที่สามเจ็ดกับสามห้านะคะเนี่ยค่ะแคปไปทะเบิงเลยนะคะเนาะเนี่ยค่ะ ทุกสำนักอยู่ที่นี่ที่เดียวคลิปเดียวเลยนะคะเนี่ยค่ะ ต่อมานะคะเป็นเลข สิบชุดนะคะงวดที่ผ่านมานะคะกับลุดนะคะท่านผู้ชมบอกเขานะคะท่านผู้ชมงวดนี้นะคะเขาก็ตามต่อนะคะ สิเขาสิลุดก็ เอาไปเป็นเพียงแนวทางกันแล้วกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าแม่เกดได้มาแบ่งปัน เอฟ ซี นะคะ นะคะก็เลขสิบชุดนะคะก็มีเจ็ดแปด เจ็ดสี่ สี่แปด หกเจ็ด หกแปด หกห้า ห้าสี่ ห้าเจ็ด แปดห้า สี่หกนะคะเนี่ยค่ะ แค่ไปทะเบิงเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะตัวเลขนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะต่อมานะคะเลขนะคะที่แม่เกดฝันนะคะเลขที่แม่เกดฝันนะคะ เนี่ยค่ะ ฝันนะคะฝัน ขนได้ขนเอาทองนะคะท่านผู้ชมก็คือว่าเลขความฝันเนาะค่ะเนาะเลขความฝันค่ะ จักสีแม่นจักสีคิวจักสีรุดเนาะค่ะท่านผู้ชมก็เอาไปเป็นแนวทางกันแล้วกันเนาะค่ะแต่ว่าแม่เกดจัดแล้วนะคะท่านผู้ชมจัดแล้วนะคะ เลขทะเบียนรถของแม่เกดนะคะก็ห้าเก้าศูนย์หกนะคะ ซื้อมาแล้วนะคะก็ฝันได้ตะของนะคะได้ตะของขี่ตะรถเจ้าของไปนะคะท่านผู้ชม ก็เอาไปเป็นแนวทางนะคะ ทุกตัวเลขก็มีเข่าบ้างรุดบ้างนะคะท่านผู้ชมกับว่ากันเนาะค่ะเนาะเพราะว่าแม่เกดได้มาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ทะเบิ่งเลยเนาะค่ะเนาะ ต่อมานะคะต่อมานะคะก็เป็นตัวเลขนะคะเป็นตัวเลขของปูหาหนึ่งนะคะท่านผู้ชมเป็นเลขของปูหาหนึ่งนะคะงวดที่ผ่านมานะคะเลขของปูหาหนึ่งกับลุดนะคะท่านผู้ชม งวดนี้นะคะปูกับไหมา บ่หลายคู่นะคะบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะคะท่านผู้ชม บนไหมาศูนย์สามศูนย์สามศูนย์หกนะคะศูนย์หกกับเก้าศูนย์นะคะเลขล่างมีเก้าหากับเก้าหกแค่นั้นนะคะท่านผู้ชม ขีดแดงนี้เพื่อนปูไห่เน้นนะคะ ข้างล่างเน้นที่เก้าหานะคะข้างบนเน้นที่ศูนย์หกนะคะท่านผู้ชมนี่ค่ะตัวเลขนะคะเนาะก็แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยเนาะค่ะเนาะค่ะ ต่อมานะคะต่อมาเป็นเลขของปูสี่ศูนย์นะคะ นี่แหละค่ะ งวดนี้นะคะ ปูก็ให้มาครบชุดเลยนะคะให้ครบชุดเลย ล็อกนี่นะคะไหลดีนะคะท่านผู้ชมปูก็เลยปล่อยมานะคะงวดนี้เป็นงวดที่สามสิบนะคะ เพราะว่าเลขปูก็รุดมาสาม สามงวดติดแล้วเนาะค่ะเนาะแต่ว่างวดนี้นะคะปูเอาล็อกนี่ให้นะคะ เพราะว่าก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะปูก็ให้มานะคะสอง สาม สี่ แปดค่ะมาหนึ่งตัวนะคะผู้ใดจับได้นะคะ ก็เป็นเลขติดนะคะหนึ่งห้าศูนย์นะคะท่านผู้ชม นี่นะคะเลขกลางนะคะล่างอย่างเดียวนะคะปูกับไห่จับคู่ไห่นะคะมีสอง หนึ่ง สอง ห้า สอง หก สาม หนึ่ง สาม หก สี่ หนึ่ง แปด หนึ่งนะคะท่านผู้ชมกลับด้วยนะคะนี่ค่ะตัวเลขของปูสี่ศูนย์นะคะเนาะ แล้วก็ต่อมานะคะ เป็นอาเป็นตัวเลขของอาจารย์ต้นเศรษฐีนะคะวิ่ง วิ่งบนให้เก้านะคะวิ่งบนให้เก้านะคะนะคะ นี่ค่ะ เห็นชัดไหมเนาะค่ะวิ่งบนให้เก้าอาจารย์เพิ่งกระจับให้นะคะมีเก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้านะคะ ตัวเด่นนะคะตัวเน้นของปูกับเก้าห้านะคะท่านผู้ชมแล้วก็เลขสามตัวนะคะ เจ็ดเก้าห้า สี่เก้าห้านะคะท่านผู้ชมนี่นะคะเลขล่างของปูนะคะ วิ่งเก้ามีเก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าหนึ่งนะคะ ล่างเน้นอยู่เก้าสี่นะคะท่านผู้ชมแล้วก็ปูก็บอกบุญมาพร้อมเนาะค่ะนี่นะคะ หมายเลขธนาคารของปูเนาะค่ะเนาะปูสีสางซาร่านะคะ ที่ธนาคารกรุงเทพ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สอง นะคะนะคะแคปหน้าจอไว้เถอะเบิ้งเนาะค่ะเนาะนะคะ ก็ต่อมานะคะต่อมาเป็นเลขของปูเถาวาลิตนะคะ นะคะ งวดที่ผ่านมานะคะเลขปูกับรุดนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าเราก็ตามต่อนะคะมันก็มีเขาบางรุดบางเป็นของธรรมดานะคะท่านผู้ชมปูก็ให้มานะคะมีห้า แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สี่ เน้นที่แปด หนึ่ง ลองที่เก้า สอง หนึ่ง สี่ สอง ห้านะคะแคปหน้าจอไปเถอะเบิ้งเลยเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ต่อมานะคะเป็นเลขของคุณแม่ควรนะคะนี่แหละค่ะ งวดที่ผ่านมานะคะค่ะแม่เกดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะบ่ได้สัมภาษณ์คุณแม่ควรเนาะค่ะเลขเพิ่นเขาทั้งโตดเลยเนาะค่ะ เขาทั้งสามโตเขาทั้งสองโตเนาะค่ะท่านผู้ชมงวดนี้นะคะเฮาก็ตามคุณแม่ควรลองเบิ่งนะคะ นะคะเลขบนคุณแม่เพิ่นขายมาเก้า สอง ห้า ห้า แปด หนึ่งนะคะ เลขมูนะคะเลขมูของคุณแม่ควรก็ให้มาเจ็ด ห้า สามนะคะ นี่นะคะแล้วก็มีแปด หนึ่ง สอง ห้า ห้า สามนะคะท่านผู้ชมเลขล่างของคุณแม่ก็ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า ห้านะคะนี่นะคะแคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ต่อมานะคะเป็นเลขของปูหกสองนะคะนี่นะคะเลขของปูหกสองบุรีรัมย์นะคะ เพราะว่าเป็นคลิปแรกนะคะที่แม่เกดได้เอามาลงนะคะ ปูเพิ่นก็ได้โทรมา ให้แนวทางแม่เกดนะคะแม่เกดเลยเสียมาแบ่งปัน เอฟ ซี นะคะท่านผู้ชม ตัวที่เด่นนะคะมีหกมีเก้ามีสองนะคะ ปูก็ให้มาหกสองหกสี่เก้าสามเก้าห้านะคะ สองเจ็ดเจ็ดสองเลขสามตัวกับศูนย์ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองห้านะคะเลขล่างเก้าสองนะคะท่านผู้ชมนะคะแคปหน้าจอไว้เถอะเบิ้งเลยเนาะค่ะเนาะ แคปไว้เถอะเบิ้งเลยเนาะค่ะ ค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะเป็นเลขของปูวัดป่านะคะท่านผู้ชมเป็นเลขของปูวัดป่านะคะ ปูก็ได้ส่งนะคะส่งตัวเลขนะคะมาให้แนวทางของแม่เกดนะคะแม่เกดเลยมาแบ่งปันนะคะนะคะ ปูไห่นะคะ สี่เจ็ดหกเก้าหนึ่งห้าข้างล่างศูนย์สี่กับหกเจ็ดนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะตัวเลขของปูวัดป่านะคะนี่ค่ะ ก็สำหรับไพ่นะคะที่เขามาแล้วนะคะเกดกับฝากนะเด้อค่ะฝากบุญนะคะไปถึง เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะปูก็ว่าขาดหินขาดทรายนะคะ ค่ะแล้วแต่ศรัทธาแล้วแต่ปัจจัยเฮาเนาะค่ะเนาะรวมทำบุญน้ำกันนะคะ บัญชีธกสนะคะบัญชีปูนะคะศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หก เก้า หก สาม เก้า สี่ ห้านะคะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งนะคะเนาะ ค่ะแล้วก็ต่อมานะคะเป็น ตัวเลขนะคะของน้องรีว่ายนะคะเด็กมีเซนส์นะคะนี่ค่ะ ฝันนะคะ เด็กน้อยเนาะฝันนะคะเพราะว่าเพิ่น มีเซนส์นะคะ นี่ค่ะ มีสองเจ็ดนะคะกับหกห้านะคะท่านผู้ชม ค่ะแคปหน้าจอไปทะเบิ่งเลยเนาะค่ะเนาะ ต่อมานะคะเป็นเลขของแม่แก้วนาค่านะคะ งวดที่ผ่านมากับเขานะคะท่านผู้ชมเขามาสามงวดติดแล้วนะคะเนาะ ค่ะเขาบนเขาล่างงวดเมื่อกี้เขา เขาบนเนาะค่ะเกือบเขาล่างเนาะค่ะท่านผู้ชมผิดแต้มเดียวนะคะนี่นะคะเลขแม่แก้วนาคานะคะ บนล่างนะคะเล่นได้นะคะบนล่างนะคะ เลขได้มากนะคะมีเก้าสามหนึ่งห้าสองแปดศูนย์สี่นะคะเลขล่างนะคะมีหาสามหาหกสามศูนย์ หกศูนย์นะคะท่านผู้ชมเนี่ยค่ะเลขสามตัวนะคะ แปดสี่สามสองหกสามหกสามแปดนะคะ เนี่ยค่ะเลขของแม่แก้วนะคะนะคะเข้ามาสามงวดติดแล้วนะคะท่านผู้ชมงวดนี้นะคะงวดที่สี่นะคะ ก็ลองตามเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะนะคะ แคปไปเลยนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ต่อมานะคะเป็นเลขของคุณแม่ใบฝันแม่นนะคะท่านผู้ชม คุณแม่เพิ่นก็ฝันแม่นทุกงวดนะคะแต่ว่าตีความฝันบ่ได้นะคะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาผู้ใดตีได้ก็สิถูกเนาะค่ะท่านผู้ชมฝันว่าอีปิงมาจับขาเนาะค่ะท่านผู้ชมสองตัวเนาะค่ะนี่นะคะ แต่ว่างวดนี้นะคะคุณแม่เพิ่นให้มา คู่เดียวแค่นั้นเนาะค่ะหนึ่งห้าห้าหนึ่งนะคะแคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะเป็นเลข วัดสว่างธรรมบันดาลนะคะงวดที่ผ่านมานะคะ เลขของปู่ฤาษีนะคะกับเขาตรงๆนะคะหนึ่งแปดสองนะคะเนี่ยค่ะเป็นเลขมงคลนะคะเลขมงคลฐานพาของปู่ฤาษีเท่านั้นเองนะคะ ปู่ก็บอกว่าไม่ต้องสลับจับคู่เลยนะคะเนี่ยค่ะเป็นแนวทางนะคะเนาะได้มาหนึ่งเก้าสี่เจ็ดเจ็ดนะคะเนี่ยค่ะ ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆทุกคนเนาะจ้ะเนาะเนี่ยค่ะแคปหน้าจอไปเถอะเบิ่งเลยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ต่อมานะคะเป็นเลขของพ่อหมอถ้ำนะคะเลขของพ่อหมอถ้ำที่เพิ่นได้นั่ง สมาธินะคะนั่งสมาธินะคะเพิ่นนั่งเอานะคะตัวเลข เพิ่นเห็นชัดๆเลยนะคะสี่สี่เจ็ดเนี่ยค่ะก็เอาไปพิจารณาเนาะค่ะเนาะเพราะว่า พ่อหมอถ้ำเพิ่นให้แนวทางมานะคะท่านผู้ชมเนี่ยค่ะตัวเลขนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะต่อมานะคะเป็นเลขของปู่ปริศนานะคะเลขของปู่ปริศนานะคะ ปู่ไหมานะคะปู่ก็ คันผู้ใดฟังคักๆนะคะฟังปริศนาของปู่คักๆนี่สิถูกฮอดสามตัวคืองวดเมื่อกี้เนาะค่ะแต่ว่าปู่จับคู่ให้บ่ถูกนะคะท่านผู้ชม งวดนี้นะคะปู่ไหมานะคะห้าเก้าเจ็ด กับสี่สี่แล้วก็ห้าศูนย์นะคะท่านผู้ชมนี่แหละค่ะ ตัวเลขนะคะเนาะ ทุกสำนักนะคะที่แม่เกดได้เอามาลงให้นะคะ ทุกสำนักที่แม่เกดได้เอามาลงให้กับ เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะเนาะก็ให้ เอฟ ซี ทุกๆคนไปพิจารณาเนาะค่ะเนาะ เนี่ย ทุกสำนักนะคะที่ได้เอามาลงให้แล้วนะคะ สำหรับไผนะคะที่เขามารับชมรับฟังแล้วนะคะเกดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังแรงใจให้แม่เกดได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อๆไปเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าทุกคลิปนะคะที่แม่เกด ได้หามาแบ่งปัน เอฟ ซี นะคะ ก็เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ กะแม่เกดก็ขอขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ของแม่เกดทุกๆคนนะคะที่ให้กำลังแรงใจให้แม่เกดได้ หาตัวเลขนะคะ มาฝาก เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะเนาะ เกดก็ขอขอบคุณนะคะ เนี่ยค่ะ สุดท้ายนี่นะคะแม่เกดก็ขอให้ เอฟ ซี ของแม่เกดนะคะ ทุกๆคนนะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะอย่าเจ็บอย่าจนนะคะเนาะ ขอให้ร่ำๆรวยๆเฮงๆนะคะ แคปใหม่เลยนะคะท่านผู้ชมผู้ใดที่ยังบ่เห็นชัดนะคะนี่ค่ะทุกตัวเลขที่แม่เกดได้เอามาให้เนาะค่ะเนาะ สำหรับใครที่ถามนะคะว่าแม่เกดฝันดีบ่นะคะแม่เกดก็ว่าฝันดีอยู่เนาะค่ะแต่ว่ากับ จักมันเป็นแบบใดนะคะฝันว่าได้ลงแต่น้ำนะคะท่านผู้ชม ลงแต่น้ำคนเอาของนะคะก็บ่ได้ซื้อเลขหลายโตเนาะค่ะซื้อก็ซื้อเลข ทะเบียนรถนะคะ ทะเบียนรถเจ้าของนะคะท่านผู้ชมเนี่ยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะแม่เกดก็ขอตัวลาก่อนเนาะค่ะเนาะ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ